ครับพี่น้องสวัสดีพี่น้องยามมื้อเช้าได้อพี่น้องนะ หลังจากเป็นฟ้าเป็นฝนลงมานี่ก็ขึ้นโคก มาตั้งเก่าแล้วพี่น้อง หารอเบิ่งเห็ดอีกจะเข้ากันครับ เสียงแม่บ้านฮ้องแอกๆอยู่พุ่นพี่น้องเจ้าเป็นฮ้องหยังบ่ครับ แต่เบิ่งสิมีน้ำใดขึ้นมาบ่ มื้อเช้านี้ลูกสาวได้เห็ดละโงกตาหนึ่งพี่น้องเอ้ยมีแต่จุ่มงามครับ ลูกชายบ่ได้เห็ดไข่แน่ พอเลยขึ้นมาอีกครับ มาเบิ่งมาพ้ออีนี่แหละพี่น้อง ผมเคยเอาล่ะพี่น้องเอ้ยมึงไง มาก็มาพ้อรวด จ้าเป็นดวงถือกันกับเห็ดครับ มักหลาย อันนี้นาเหลียงนะพี่น้องนาเขียวพี่น้องนาแหล่ครับ นาแหล่คือผู้เก็บ นาแหล่เอ็นเอ็นเลยครับ แม่บาทเอิญญี่ปุ่น ไปลงเบิ่งกันดูพี่น้องเอิญหยังก็ดอกเดียวแท้ ให้เกิดมาหารอเบิ่งอีกครับ ไปลงทางแม่บ้านก่อน ยังเอิญทางเอิญเนี่ยแต่ ไปลงเบิ่งครับ ยังก็ปล่อยเห็ดหมกเกียครับพี่น้องเห็ดละโงกเกียครับ จูมผู้ลูกกำลังงาม เอาคือเก่าครับ เห็ดละโงกเกียได้พี่น้องเด้อ อีกหนึ่งเอิ้นว่าเห็ดโยค่าครับ สมัยเก่าเพิ่นเอิ้นเห็ดละโงกเกียนี่อันหนึงพี่น้อง โอ้ย บ่ได้เตรียมตนเตรียมตัวมาเลยพี่น้องมาเก็บเห็ดมื้อนี้ครับ ละโงกเกียพี่น้องเป็นงามๆครับ ดอกบานแล้วดอกบานก็เอาครับ โอ้ยหักขาเจ้าพี่น้อง มึงนี่ โอ้ยหักขาไปเลยครับ ไป แม่บ้านเอิ้นหยังไปเบิ่งดู พ่อเห็ดหมูบ่นะพี่น้องเป็นไงเห็ดหมูเบิ่งกันครับ อย่างแล้วก็มีพัน ทางฝอเลยพี่น้องใจคนมาพ่อครับ เป็นเห็ดหมูคือเห็ดไข่บ่
หมู
เอา โอ้พี่น้องเอ้ยเห็นครับ
อย่าเหยียบเด้ออย่าเหยียบ
เหยียบด้วยพอนะ งูครับ นี่อันหนึ่งพี่น้อง ไข่ครับ พูดอีกผู้หนึ่งพี่น้อง
อ่ะ
พูดโอ้ย
พูดน่ะพูดน่ะ
เป็นเงาเป็นเงาพี่น้องพูดปื๊บเนี่ยพูดเป็นเดียวครับพูด
พูดน่ะ เฮีย
โอ้ย
นี่แล้วเห็ดหมูคือเห็ดไข่บ่บัดนี้
นี่ เห็นหมูพะนะ นี่พี่น้องเตะไข่ครับ พูด บานเทเลทะเลบนพี่น้อง พูดเป็นแนวเดียวเลยครับพี่น้องเอ้ยมึงเนี่ย อู้ยพี่น้องเอ้ยมาเด้อมาเด้อมาเก็บเห็ดหมูครับ
เด้อ
ไข่หนาเหลียงอันนี้ไข่หนาเหลียงนะพี่น้องเด้อ โอ้ เอาเก็บเอาเลยแล้วคนมาพอก่อน เอาแล้วก็มีปัญหาพี่น้อง มาเนี่ยมาพอบู
เฮ้ยพอแต่สุปีน่ะเอาดอกมาพุ่น เอาแล้วก็มีพุ่น
โอ้เพิ่งดอกนี้พี่น้อง
เอาไป
โอ้ ไปเก็บไป ไม่ได้เจตนาพี่น้องเอ้ยครับ
บ่ได้เอาหยังมาเลย
มาหา สวนเมืองเมียงดา ไม่เมียงดาขึ้นโคกเลยพี่น้องนี่ข้าวลูกสาวกับลูกไส้ได้เห็ดครับ เดินขึ้นมาเลย ทางไหนอีกหน่อยเนาะ เลาะเบิ่งกันครับ เอาเหียกออกแตกเหียกก็แตก ห้อนก็ห้อนพี่น้องขึ้นโคกขึ้นป้าครับใครแน่โดยนี่ยุ่งมาตั้งหลายพี่น้อง เอาเราเห็ดไป เอาเกี่ยวไม้ของขาเลยพี่น้องเอา ไปเลาะไปเรื่อยครับ เลาะหาเบิ่งไปเหมือนกัน ผมเคยอ่อยแล้วครับ เป็นหมูสุดบัวพิเศษอีก เบิ่งทางผีไหมเบิ่งทางผีไหม ขอไปทางปลามันเขาผีไหมหมอเขาเคยเอาไหมไข่หนาขาวไหม เที่ยวใหม่ได้พี่น้องเอ้ยของเที่ยวใหม่นะครับ นะ ไปเรื่อยๆครับ หาเราเพิ่มกัน พี่น้องครับ หาเราเบิ่งมันเคยออกแล้วครับหมองนี้มันเคยออกก็มาเบิ่งครับ หาล้อมกันไปเรื่อย เพิ่นออกมาสมองไป ก็ถ้าออกมาสมองแล้วพี่น้องอาจจะออกบางทีมันเคย ออกก้อนหมูครับก็เลยมารอเบิ่งซื้อให้เป็นออกครับ หม้องนี้ก็ออกปีกายนี่ หม้องนี้ออกทุกปีครับก็พัดเป็นโขกเป็นปลามา รอเบิ่งกันไปเบิ่งเห็ดไข่หนา ขาวหม้องนี้ก้อนพี่น้องมันออกไปครับ ผมเคยออกประจำ เก็บเห็ดไปคลองเก่าแล้วครับน้ำคลองเก่าพัดมาบ่อ ตรงนี้ออกคือกันครับ ออกกันไป ทางรอเบิ่งดู ปีกายออกนี่มีแต่ดอกใหญ่ครับ เห็ดไข่หน้าขาว เห็ดบานคำพี่น้องเอ้ย อากลากอยู่ครับ บ่แม่นจ้อย แม่นเห็ดอยู่เบิ่นเห็ดกินครับ เห็ดหน้าลาย กินบ่ได้พี่น้อง ไปเลาะไปเรื่อยครับ หามันกันไปเรื่อย ในบ้านอยู่จักแก่ได้บุ เลาะมาก็มาพ้อพี่น้อง ดอกหนึ่งครับ อยู่ไหนพุ้นครับ มีหมู่มันจะออกไปข้างที่ออกดอกทวนนะครับ โอ้ย ไข่หน้าเหลืองครับ ดอกทวนบ้าน โอ้ย เฒ่าแล้วพี่น้อง มันก็กำลังงอมๆ ได้บ่บุ ได้แต่หมู่เก่าหั่นบุ จักบ่ได้หา เพียงเนี่ย ผมเคยออกนี่พี่น้อง ดอกนึงมันเฒ่าแล้วก่อนนะ เฒ่าแล้วจะเอาตัวนี้ เอาลวด เอาลวด ถ้ามันก็เอาลวดนี่ เหมือนกันครับ
เห็ดหมู่นี้หมู่มาถึงเฒ่าดอก
เต็มทุ่งแล้วพี่น้องเอ้ยครับ แล้วก็ลงไปเบิ่งหม่องเฮาเคยเอา อีกหม่องหนึ่ง เยี่ยมกันครับ เบิ่งแน่พี่น้องเอ้ย ครับ ผลงานของ 3-4 มื้อครับ ต้นใหญ่ไปได้ก็ควร ขาดลงมาหนึ่งเพื่อนพี่น้อง เสียดายไม้ครับ ต้นใหญ่ก็ล้มเหมือนกันพี่น้องเอ้ยครับ บ่ว่าแต่คน บ่ว่าแต่ต้นไม้ บ่ว่าแต่รถลามาแล่นพี่น้อง ล้มได้หมดครับ ภัยธรรมชาติ มื้อนี้เห็ดออกคือกันนะครับ ไข่หน้าเหลืองออกแน่ หน้าขาวออกนำกันนี่ครับ แจมกันอยู่นี่ละ หาเลาะเบิ่ง บ่ได้มันเคยออกครับพี่น้อง แม่บ้านก็พวกกันทั้งหลังพุ้น ไปรอบไปเรื่อยครับ มาสะหมให้เข้ากันครับ หายหมุนพี่น้องเอ้ยบ้านกันเลยครับ ง่อมๆอยู่ หยิบใบตองใส่เอาครับ ขึ้นมาสอน ว่าสิมาสอนแมงดาพะนะ มาพ้อลูกชาย ลูกชายว่าลูกสาวได้เห็ดละโงกหลายก็เลยวิ่งมาเลยพี่น้องเอ้ยครับ วิ่งกับของไว้รถพุ่นครับ ขึ้นมาก็ได้อยู่ครับพี่น้อง ก็เลยจะได้ทุบไปละ หาไปเรื่อยครับ หาไปเรื่อยๆ เรื่อยๆ มื้อนี้เพิ่นออก เดี๋ยวมาหารอเบิ่งอยู่ครับ ไปลงไปป่าล่างพุ่นบัดเนี่ย ไปลงไปเบิ่งป่าล่างกันครับ ตองก็เป็นตาใบงามเป็นตาหมก แมงเม่าดีแต่พี่น้องเอ้ยครับ แมงเม่าก็หลาย หวานตุ่มหมู่บ่เกิดแล้ว หาเก็บเห็ดก่อน อย่างนี้ก็จะเป็นป่านี่ครับ ป่าล่างนี่ ป่าข้างๆ ป่ามันนะครับ ไปเลาะเบิ่งนำกันอีก ว่าแต่พ้อต้นไม้ตินตกไหลนี่แว่ใส่รถพี่น้อง พ้อแล้วพะนะพี่น้อง พ้อแล้วพะนะครับ มาบ่ท่วมพี่น้องเอ้ย ลงมา มาท่วมอีหลีครับ ปวดไหนล่ะ โอ้ย ปวดนะพี่น้อง เบิ่งแน่ เบิ่งแน่ ปวด ปวด โอ้ย ได้ฮอดลูกมันพี่น้อง
ปวดล่ะ
ปวด เอ้ย มันเป็นแนวเดียว เอา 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 เอา
เห็ดหมูเด้ง
ไข่หมู
เสียมก็บ่
เสียมก็บ่มา มาสอนมันบ่ถือเสียมดอก ไม่ละซับไปเลย หักจ้อย โอ้ย มึงเนี่ย บินจ้อยพี่น้อง มีดอกเครื่องหนึ่งครับ จังน้อยจะพาล่มลงเปียง ขอเขี้ยวไม้ล่ม
ใส่ล่มแท้
ฮับๆ แล้ว ไปรอหารอๆ แล้วนี่ครับ ครับพี่น้อง ลงมาใต้ทุ่งใต้เหล่า หม่องเคยออกครับ มาหาส่องหาจังซี่ล่ะพี่น้อง แม่บ้านก็หาพ่อแม่บ้านครับ ครับ รอนี่หม่องเคยออกครับ เราเบิ่งกัน พอได้เติมกันบ่ พี่น้อง อีสานบ้านเฮาครับ ฝนตกฝนลงมาก็บ่อยากนะอยู่ได้กินนะพี่น้อง หาหยังพอได้กินอยู่ครับ ปีกายเพิ่นพ้อเห็ดละโงกอยู่นี่ 3 วัน ตื่นมาเช้ามามุ่นซ้ำกันกับห้ำล่ะพี่น้อง ผมมาคั้นเอาได้เป็นตาปะนะ ตาหญ้าย่อมแยมครับ ปีนี้คันออก มันสิลักออกแล้วก็บ่จักบ่ มันลูกสาวอยู่ไสบ่มื้อเช้า ว่ามีแต่จุ่มเหลืองๆ เฮ้ย เฮ้ย ว่าซั่นว่า จุ่มมันใหญ่ได้เป็นตาเลยพี่น้องเอ้ยครับ มันคนลักเอาอยู่นี่ก็บ่จักล่ะ ผมบ่ทันเห็นยังห้อยเอาดอกครับ หิวน้ำหิวหนองพี่น้อง โอ้ย แม่นแล้ว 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 แม่นแล้วพี่น้อง แม่นแล้ว นั่น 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 คือนั่นเดียวนึงปะ แม่นแล้วพี่น้อง แม่นแล้ว เห็ดละโงกขาว เห็ดละโงกเหลืองครับ นี่ เจอแล้ว เจอแล้ว ต้องออกแค่ละ โอ้ย ไข่เพิ่นพี่น้อง ไข่เห็ดละโงกเหลืองพี่น้องเอ้ย ไป เราหาเบิ่งกันอีกครับ มันต้องออกแค่ละ หมู่ลูกไม่ดีใส่บูพี่น้องเอ้ยครับ เดี๋ยวมารอกันครับพี่น้อง พ่อกับพี่น้องเบิ่งนั่นคือเก่าแล้วครับ มารอเบิ่งกัน พี่น้องเอ้ยครับ มาสอนแมงดาพะนะ ถือวิงกับขวางครับ บ่ได้แมงดาพอตัว ได้บันไดนี่พี่น้อง ได้เห็ดครับ มาสอนแมงดาได้เห็ดพี่น้องเคยเห็นบ่ อ๋อ นี่ล่ะ หาอยู่หากินครับ ว่าแต่ต่อยลงจากเฮียนมันหาได้หรอพี่น้อง
บ่ได้แนวหนึ่ง
บ่ได้แนวหนึ่งก็ได้แนวหนึ่ง บ่ขาดตีนขาดมือ เจ้านี่ลูกสาวว่าเอาอยู่นี่ปะนะ เห็ดละโงก นี่แต่จุ่มมันใหญ่พี่น้อง มาหาเลาะเบิ่งเห็นต้องให้เอากล่องสองแถงครับ เอ้า มื้อเช้าสิมาแก้มือใหม่ครับพี่น้อง นี่ก็ขอบุญขอบคุณพี่น้อง ได้กดแชร์ได้พี่น้องเด้อ มา มาพี่น้อง เก็บเห็ดกันครับ กำลังสิออก เห็ดละโงกก็ออกแล้วครับ เห็ดไข่ก็ออกแล้ว เอา สำหรับมื้อนี้ก็ลาพี่น้อง พี่น้อง มื้อเช้าพ้อแม่นเด้อพี่น้องเด้อ สำหรับมื้อนี้ สวัสดีครับ
นี่หลายก็สิเป็นกันเด้อ
นี่หลายอะเนาะ